อาจารย์สวรรค์ค่ะ
เอ่อกราบเรียนท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณสมทรงประชาคุณนะฮะ แล้วก็พี่น้องมหิดลนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่นะฮะ แล้วก็ครอบครัวพี่ๆนะฮะ ผมเป็นศิษย์เก่ารามาธิบดี เมื่อกี้น้องบอกว่า เรียนมา สิบแปด ปีแล้ว ผม สามสิบห้า ปีแล้ว <laughs> กำลังจะเกษียณข้างหน้านะฮะ อยู่ไกลมากถึงเบตงฮะ แต่วันนี้เนี่ยทำใจไกล ชาวชาวชาวมหิดลนะ ก็ต้องมีเสียบเล็กน้อย <laughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณนะ วันนี้แล้วมาไกลฮะ ตอนนี้เบตงมีทั้งหมอกนะฮะ อันนี้เองแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะฮะ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ ครูของพวกเราทุกคนนะฮะ และสูงสุดก็คือพระราชบิดานะฮะ ซึ่งได้สอนให้พวกเราได้มาทำงานนะฮะ วันนี้ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทั้งสมาคมนะฮะ และก็ทุกคนที่ได้ให้เกียรตินะ ก็สัญญาว่าจะ ทำงานให้ดีที่สุดในช่วงที่นั่นนะ กราบขอบคุณมากนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ แต่ยินดีกับไก่ด้วยนะฮะ ไก่ไก่ฮะ เป็นศิราชเก้าสอง ผมเป็นรามาสิบเจ็ด ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์